จะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเพื่อช่วยนะฮะ ในการบำรุงก้านใบนะครับ เมื่อทุเรียนเริ่มแตกใบอ่อนนะฮะเราก็ดูนะฮะ จะมีใบอ่อนนะครับ แล้วก็ควรจะใส่ปุ๋ย นะฮะดูนะฮะมีแตกใบอ่อนนะครับ เราควรจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเพื่อช่วยนะฮะ ในการบำรุงก้านใบนะครับบางที ปล่อยธรรมชาติอย่างเดียวก็ไม่ได้นะฮะ เราควรจะใส่นะบางๆนะครับ อยู่ที่ขนาดของใบนะครับ บางๆอยู่ที่ขนาดของใบนะฮะต้องเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ไปช่วยบำรุงก้านใบนะครับ ช่วยเขาหน่อยนะครับบางทีเขาผลิต นะอาหารเองไม่ทัน นะครับ อยู่ที่ว่าอาการของทุเรียนเป็นยังไงนะครับก็จะใส่ช่วยไป บางๆนะครับ จาก30 วันทีนี้ก็จะแตกยอดอ่อน แล้วก็ใบแก่รับอาหารได้เต็มที่นะครับ